ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
สวัสดีครับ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 
วันนี้
ครับสวยครับ
หลังจากที่คุณพ่อ
ครับ
มีภารกิจมีงานนะคะ
ไม่ได้ฝึกนานแล้วนะครับ
ไม่ได้ฝึกนานแล้ว
ลาไม่ใช่
ไม่ใช่จะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเหรอ
โอ้นานแล้ว
โอ้
ฮะ
กลัวลูกชายจะลืมวิชานะคะ ต้องทบทวนหน่อยนะคะ เพราะว่าช้างเราไม่ได้ไปแสดงทุกวันนะคะ
เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปตัดหญ้าต่อนะครับ
โอ้เราจะต่ออีกแล้ว
เอาเต้นลูกเต้นเลยเอาเต้นเต้นลูกเอาเต้นเลยเอา เอ๊ะเอาเต้นลูกขาขาด้วยขา
จะลืมไหมลืมไหมนานๆ
เออเอา เออเอาเปลี่ยนขาด้วยเปลี่ยนขาด้วย เออ เดี๋ยวลูกดีเออเอาเปลี่ยนขาด้วย
เปลี่ยนขาเปลี่ยนขา
เออเออ
ท่าแรกก็สวัสดีแล้วก็เต้นก่อนนะคะ
เอา อันนี้คือ สายคือว่าบริหารส่วนนะครับ
บริหารก่อน
นะเฮ้ยไอ้นี่
พอบริหารแรงๆหน่อยขานะเอาขาขา
นี่ เปลี่ยนขาด้วย ขาดิ โอ้เดี๋ยวติดนี่ฮะ
โอ้เอาโซ่ออกก่อน อย่าไปติถูกขาพ่อนะลูก
นี่
เอาเพื่อเต้นแรงนะเต้นแรง
นะ เพราะว่า เรียนมาแล้วครับถ้าไม่ได้ฝึกทุกวันก็ลืมนะครับ
การเรียนมาถึงเรียนจะเก่งขนาดไหนถ้าไม่ฝึกฝนก็
ไม่อ่านหนังสือก็มันเดิมนะครับ
ลืมนะคะ ลืมได้ทุกอย่าง ต้องทบทวนนะคะ
ไปทุกคน
นี่เป็นวิชาที่สอง
เอา เอา
เต้นด้วยเต้นด้วย
ดี ดีดีลูก เออ ดีดีดี ดีทำไมดี
เออเออ
ดี
เออ
เออ เออเป็นขาด้วยเป็นขาด้วย ดีเออ เป็นขาหน่อย
อืมอืม
เออ เป็นขาด้วยเป็นขาด้วยเป็นขาด้วย เนี่ย เออดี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 
มาหัวเข่าคุณพ่อยังดีนะครับ ยังโยกได้ โอ้โห
เออดีดีดีเป็นขาด้วยขาด้วย เออขาด้วยขาด้วย
โอ้โอ้โอ้เอียเอีย
เออ เออดีดี ดี
เฮ้ย
เออดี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  มารับรางวัลก่อนมามานี่มามานี่มา
รับรางวัลครับรับรางวัลครับวันนี้มีกล้วยนะคะวันนี้
นานๆจะมีทีนะจ๊ะ
วันนั้นให้สองควานซื้อมันแก้วก็ไม่ได้นะคะ
ลองดูห่วงนี่นะครับจะผ่านไหมมานี่มา
ห่วงจะลืมห่วงหรือเปล่าวิชาที่ เจ้าวาวาชอบลืมมากเลยนะคะนี่ ถ้าไม่ได้ฝึกนานๆ
ผ่าน เก็บลูกเอาหมุน
เก็บเอง
หมุนลูกหมุน
หนึ่งสองเอาลุ้นนะคะลุ้นจะหมุนเองได้หรือเปล่า
หมุนลูกหมุนเลยหมุน หมุนเลยหมุน เอ๊บ
ช้ามากนักเรียนเอาหนึ่งสอง
หมุนลูกหมุน
เอา
หมุนเลย
ลืมแล้วหรือเปล่า
หมุน
ทำไงดีทีนี้เอา
หมุนเลย
หมุนเร็วหมุนเร็ว
หมุน
โอ
อันนี้ไม่คือครับห่วงอันนี้มัน
้ ห่วงนี้มันไม่เหมาะ โอ้ไม่อยากออก
ไม่ครับห่วงนี้มันทำไม่ค่อยดีครับ
มันลื่นหรือเปล่านั่นจะเอานั่นมันออกเลยผ้าน่ะ
แล้วอันนี้หมายสิ ถ้าห่วงนี้ก็พอได้ครับ
ขนาดห่วงใหม่แต่พ่อไปเกะผ้าออกมันก็ลื่น เอาหนึ่งสอง
หมุน อึ๊บ
หนึ่งสอง
หมุนหมุน
เอาลุ้น
หมุน
ฟึบ
เอ๊ะตัวนี้ได้ฮะ มันจะลื่น
อันนี้มันลื่น
นะ เต้นเลยเต้นเลย ยกขาด้วยยกขาด้วยยกขาด้วย อันนี้ก่อนครับกดหยุดก่อนเอ๊บเอาใหม่ครับ นะ
เอาใหม่เอาใหม่
เพื่อความชินนะฮะ
หนึ่งสองห่วงนี้มันก็หักแล้วนะคะดู
เทสสองครับหมุนลูกหมุน เพราะว่าหักเองทิ้งนะครับ
ซื้อ อิชเนี่ย
ตัวนี้ได้ครับตัวนี้ ยกขาด้วยยกขาด้วยยกขาด้วยขาด้วย เปลี่ยนขาด้วยเปลี่ยนขาด้วย ใหม่นะครับ
นะ เพราะว่านานๆเขาจะได้ฝึกเขาจะลืมตอนหมุนเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่ายังไม่เพราะว่านานๆทีครับ
หนึ่งสอง
เห็นไหมครับเริ่มจับปุ๊บ
เริ่มคล่องแล้วคล่องแล้ว
เริ่มคล่องนะครับ ยกขาด้วยลูกยกขาด้วยยกขาด้วย
ของเราเราจะไม่จับหมุนให้นะคะ เพราะว่าคุณครูฝึกมาแบบนี้นะคะ
ยกสองขาขึ้นสิลูกยกสิ
ยกสองขาขึ้นโอ้สั่งง่ายมากเอ้าหนึ่งสองสามโอ้โหเก่งครับเก่งครับโอ้โอ้
สองขาขึ้นสิลูกโบสูงเลย เก่ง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 นั่งลงนั่งลง
นั่งลง action หมุนด้วย
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง
ถือว่าวิชาไม่ลืมเท่าไหร่นะคะยังจำได้
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลงดิ
นั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อน
นั่งลง โอ้ใครจะลืมนะฮะ
ลืมวิชานั่งเอา
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงเอานั่งลงนี่นี่นั่งนี่
เอาค่อยๆค่อยๆลูกเดี๋ยวห่วงจะ
นั่งนี่เลย นั่งลงดิ นั่งลงนี่ดิ
นั่งลงหมุนห่วงก็ต้องหมุนอยู่ด้วยค่ะ
นั่งลงดิ เอาฮึบ
นะ action ด้วย
ไม่ลืมครับไม่ลืม
เท่เท่ไม่ลืม
นี่
แต่ว่าจะลืมตอนนั่งเนี่ยครับช้าหน่อย
เราต้องบอกเขาด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องสะกิดเขานิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะลืมนะครับ เก่ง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 
ผู้จัดการครับดูผู้จัดการหน้ายกคิ้วขมวดอยู่ครับ นอนเฝ้าอย่างเดียว
ขอบคุณครับยังครับครับก่อนครับก่อนครับเพราะว่าครับก่อนแล้วครับ
ครับก่อนให้กินรางวัล ทำเสร็จแล้วก็ต้องให้รางวัลด้วยนะคะ
ทุกอย่างนะครับถ้ามีรางวัลก็
เหมือนเด็กเลยค่ะ
เร็วมาเลย
ให้ทำงานแล้วต้องมี
มาเร็ว เอาไปคิด
ค่าตอบแทนนะคะ
นะ
ใส่ยากาแฟป่ะ
เก็บ ใส่กาแฟสิ
กาแฟจะอยู่ให้ใส่หรือเปล่า
ลงมาใส่ใส่
เอาใส่ใส่
ใส่ ใส่ไป
<laughs> กาแฟอยู่เฉยๆกาแฟหนีกาแฟหนี
ใส่ ใส่ใส่ โอ้ยกาแฟไม่คือครับเอาไป มานี่มา อันนี้มาต่อต่อลงมาเอา นี่ใส่นี่ มา
<laughs> ใส่ให้พ่อใส่ให้พ่อ
เอ้
เก่งครับเก่งครับ
เก่ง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  เอ้อ้าว
เอาไหมเอาไหม
เออ เออจามจามจามมา
เอาไหมลูก
มานี่มาใส่สูงสูงอีกสูงอีกสูงสูงอีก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 
ใส่ให้พ่อใส่ให้พ่อ สูงอีกสูงอีก
มือสูงอีกมือสูงอีกสูงอีกเออ สูงอีกต้องสูงอีกสูงมาสูง เออ เออจาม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 เออ จาม มา สูงมันสูงอีกสูงอีก สูงอีกสูงอีกสูงอีกลูกสูงอีกสูงอีก
เออ
สูงอีกดีใส่ดี เออจาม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 เออ แม่นหน่อยแม่นหน่อย
เอาไหมเอาไหมครับ
ยกสูงยกสูงสูงอีก สูงไงไม่ได้ยืนสูงเหรอ เออจาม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 เออจามจาม อ่ะ ก็ถือว่าผ่านนะครับ
เอารางวัลครับ
ครับก่อนลูกครับก่อนครับยางครับ ครับ บนสูงบน
แหบมหาเสน่ห์ค่ะแหบมหาเสน่ห์กวักกวักก่อน
กวักก่อนลูกกวักก่อน กวัก
กวักกวักแม่แม่ก่อนโอ้
กวัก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 หาแม่แม่ก่อนกวัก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 
สวัสดีครับผมวาวาครับ
กวักครับกวักกวักสวยกวักกวักไปกวักไปกวักไป กวัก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 นี่กวักนี่กวักนี่กวักนี่ กวักไปกวักไปกวักไป กวักไปเออ ฮะ เออ
เอาวิชาอะไรคะทีนี้
ช้างดีใจแล้วฮึบ ช้างดีใจแล้วฮึบ ฮึบ
ปุ๊บโอ้โห เอ้ กวักกวักด้วยได้ไหม
สเต็ปขาหลังหน่อยสเต็ปขาหลัง
ขาหลังขาหลัง
ขาหลังขาหลังทำไงหายกขึ้นมาขาหลัง ขาหลัง ฮึบ
หนึ่งสอง โอ้หนักตูดหนักตูด ปุ๊บ
อ๋อ ได้ยินหนักตูด ไม่ค่อยได้ฝึกครับ
เพราะว่านานๆฝึก หลังจากที่คุณพ่อ
นะ
มาจากโรงเรียนครูโซ่งานบวช
มามา
แล้วก็แห่งานนะคะก็พักยาว
มาเร็วมา มาเร็วมา เอา มาเร็ว
เอาขาไหนดี
ฮึบ เฮ้ยโอ้แม่นมากนะครับแม่นมาก
โอ้ย โอ้แม่นครับแม่นครับ กาแฟจับโก้ เอาแฟนหนี
เอาวะ
เอาขาไหนทีนี้ โอ้ฟาวฟาวฟาว
โอ้ผิดครับเอาไว้ อึ๊บ เออ
อ่ะอีกรอบอีกรอบ
เป็น ต้องโน้นเลยนะครับ จุดลูกโทษนะครับ นี่นะ เอาเลยมา เอาเลย
อีกรอบหนึ่งนะคะ
เอาเน้นนะครับเน้น มา
หนึ่งสอง
โอ้
โอ้
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
จด นี่ก็คือ ภารกิจการฝึกยามเช้านะคะ ถ้าวันไหนควานว่างนะคะ ก็จะพยายามฝึกทุกวันนะคะ เป็นกิจลักษณะเพื่อไม่ให้น้องเขาลืมนะคะ เพราะว่าช้างของเราไม่มีลานแสดงเนาะ ไม่มีที่แสดงนะคะ คือเราฝึกไว้พอเป็นวิชาติดตัวของช้างแต่ละเชือกนะคะ เพราะว่า เขาโตไปเขาก็เผื่อเขาจะได้มีงานออกเนาะ ได้แสดงความสามารถนะคะ
มันพูดไม่ได้นะครับ
พูดไม่ได้นะคะ เผื่อเวลาเขาจ้างมาอ้าว ช้างเชือกนี้ทำอะไรเป็นบ้าง
กินกับนอนครับ
กินกับนอนเขาก็ไม่อยากได้ใช่ไหมคะ ถ้าบอกว่าโอ้เต้นได้เล่นห่วงได้ เขาก็โอ้ทางนั้นเอาตัวนี้แหละเชือกนี้แหละ มีวิชาติดตัวนะคะเหมือนก็ไปสมัครงานเนาะ จบอะไรมาป.6 เขาก็ไม่อยากรับนะ ต้องม.3 ม.6 หรือปริญญาขึ้นเขาถึงอยากรับนะคะเพราะว่า มีการศึกษา นะ
มานี่ก่อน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 
ฝากช่องเลยค่ะคุณ
รถจะไหลมาแล้วครับ
สตาร์ทไม่ติดนะคะ โอ้ สตาร์ทไม่ติดต้องใช้วิธีนี้นะคะ ก่อนเราจะตัดหญ้าเอาคุณพ่อฝากช่องหน่อยค่ะ
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับแล้วก็ฝากปฏิทินด้วยนะครับเพื่อสมทบทุนในการสร้างโรงพักช้างในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาแล้วนะครับเป็นโครงเหล็กนะครับ
โครงเหล็กเรามาถึงแล้วนะคะ
แต่ว่า ยังขาดสันไทยอยู่นะครับสันไทยยังขาดเยอะเลยนะครับแล้วก็
ยังขาดหลังคายังขาดร่มเงา
ขาด ค่าในช่างด้วยนะครับ
อืม
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเอาว้าวกวักเลยลูกกวักเลยกวักเลยกวักเลยลูกกวักเร็ว
กวักกวัก FC นะลูกกวัก FC กวักแม่แม่นะลูก
กวักลูกกวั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 ก
ช่วยผมหน่อยนะครับ
ครับผมจะได้อยู่บ้านใหม่แล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับกวักก่อนกวักก่อนกวักก่อนลูกสูงมันสูงไป
อืม
กวัก
อื
เออ
ม
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับขับสวยๆขับสวยๆอ้าวขับมาทางนี้
ครับทางนี้ลูกครับ มาดู โอ้
โอ้ FC อยู่ทางนี้ไปขับทางนู้น
ไปคนละเรื่องเลยนะครับ
สวัสดีนะคะ